ย้อนช้าๆลูกย้อนผู้หญิงผู้หญิงนะลูกอย่า
สวัสดีค่ะณัฐสร สิมเสถียรนางนพมาศประจำปี 2550 ค่ะ
ใช่อ่ะดีมาก ดีมาก
ของคณะอักษรศาสตร์ แล้วก็วันนี้นะคะ
ทางนี้ก็
เราจะพาไปชมบรรยากาศการซ้อมใหญ่ทางด้านนู้นกันค่ะ แล้วก็ไปดูกันว่าเพื่อนๆเขาเตรียมตัวอะไรกันบ้าง
ไม่อายเหรอลูก
ไปดูกันเลยค่ะ
เอามาลำไม่ได้อย่างนี้เอายังไงดีล่ะเขาใช้พื้นที่ เขาซ้อมอยู่เดี๋ยวค่อยตัดได้ไหม เอาแค่นี้ก่อนเอาเท่าที่ได้ก่อน น้ำแข็งมันมีน้ำแข็งไหม อ๋อมันจะให้หนูอยู่ อ่ะขออีกทีขออีกทีขออีกทีเร็วขออีกที พร้อมนะ ขออีกที ยุบย่อพร้อมๆกันลูกยุบย่อพร้อมๆกัน รู้แล้วเราว่าบัวเดินตามเลยดีกว่าบัวเดินตามพร้อมกันเลยแล้วกันถ้าอย่างนั้น อ่ะพร้อมนะ ต่อไปเป็นขบวนของคณะอักษรศาสตร์ สอยเข้ามาลูกสอยเข้ามาดีมากอย่าสั่นลูกอย่าสั่นเยอะอย่ากระเด้งอย่ากระเด้งค่อยๆซ้อนเข้ามาดีมากอีกนิดได้อีกนิดได้อีกนิดได้เข้ามาอีกได้เข้ามาอีกได้เข้ามาอีกได้ ประมาณนี้เพลงมา ก้าวนิดนึงนะ ไม่เบลอนะโอเคตั้งวงไว้ลูกตั้งวงไว้เดี๋ยวเราตึงแรกแล้วลงนะ ยิ้มหน่อยลูกยิ้มพี่สาบานว่าพี่ไม่ได้บังคับหนูมาลองมาลำนะจ๊ะยิ้มมายิ้มอ่ะโอเค เอาใหม่พี่พร้อมใช่ไหม ตึงนี่เขาจะได้พร้อมพร้อมใช่ไหมเหมียวลูกพร้อมเชียวเอาใหม่ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ตั้งใหม่ตั้งใหม่ ตั้งใหม่ เดี๋ยวพี่เปิดเสียงดังนิดนึงครับพี่บอยเปิดดังนิดนึงนะครับ ทุกคนดูอีมะเหมี่ยวนะคะดู โอเคนะประมาณนี้แหละประมาณนี้ดูที่จะรอดไหม ตั้งวงไว้ลูกหนูตั้งวงสวยๆเลยลูกพี่รู้ว่าวิทยาศิลป์เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้รำกันทุกคน อ่ะหนึ่งสองสาม โอ้โหเลิศจริงแต่อีกข้างหน้าไม่ก้าวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไปเคลียร์กันเองไปเคลียร์กันเอง ข้างหน้ามันดีใจอยู่อุ้ยกูลงพร้อมกันด้วยแต่กูไม่ก้าว เอาใหม่พร้อมเร็วตั้งแถว อย่าไปว่าเพื่อนข้างหน้าเขาดีใจที่เขาลงพร้อมกันแล้วอย่าไปว่าเขานะแค่เขาเดินเข้ามาก่อนเขาก็อายจะแย่แล้ว พร้อมหนึ่ง ตั้งไว้ตั้งไว้ เฮ้ยอย่าแพ้องค์อื่นนะเว้ยพี่คุยไปเยอะนะเว้ยหนึ่งสองสาม เลิศดี
จึงนับเป็นเรื่องบรรพกาล
ก้าวยาวๆลูกเท่าที่พระสิ้นหนูจะอำนวย
สายน้ำอันฉ่ำเย็น
ดีมากย่อเยอะๆอย่าเล่นเวฟลูกอย่าเล่นเวฟ
คือสายเลือดที่หล่อเลี้ยงผืนแผ่นดินไทยมา
ยิ้ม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 แต่ยิ้มเออยิ้ม
ด้วยพระคุณแห่งสายน้ำอันล้ำค่า จึงทำให้ทุกวันเพ็ญเดือน 12เหล่านางนพมาศผู้งามสง่าจะช่วยจุดประกายแรงบันดาลใจ ให้ผู้คนน้อยใหญ่ ร่วมกันปักร้อยกระทง
ย่อเออสวย
อย่างวิจิตรบรรจง เพื่อลอยไปทั่วราชอาณาจักร จนสายน้ำทุกสายระยิบพรายไปด้วยแสงเทียนส่องสะท้อนความซาบซึ้งพระคุณที่พระแม่คงคาได้เมตตาปราณีแก่สรรพชีวิตทั้งปวง หากแต่สายน้ำอีกสายหนึ่ง ที่รินไหลชโลมหัวใจไทยทั่วล่ามานับ6 ทศวรรษ นั่นคือ ธารน้ำพระทัยในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สตรีผู้งดงามอันได้ชื่อว่า นางนพมาศจึงนับเป็นตัวแทนชาวไทยทุกคน
พี่บูมเนี่ยพี่บูม พี่บูม พี่บูมมาคุยพี่ชุดหน่อยพี่บูม
ในพิธีลอยกระทงแห่งความจงรักภักดี
พี่บูมไปไหนวะ
เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุด
พี่บูม พี่บูมเอ้ย
ไม่เดี๋ยวให้ต้นกับฉันเข้ามาใหม่เลย น้องฉัดน้องฉัดกับน้องเนี่ยดอกไม้เงินดอกไม้ทอง อ๋อดอก
1 ถึง 20มาหาพี่เดี๋ยวนี้พักเยี่ยว1 18
เทพีซ้อมนะคะเทพี
วิ่งลูกวิ่งเร็วๆวิ่งวิ่งวิ่ง พี่บูมจัดการด้วยมังเบี้ยอยู่ไหนลูก ฝ่ายพร้อมครับอีพวกนางรำมันจะโยนโคมพวกหนูทิ้งพี่ขอประนามมัน อาเร็ว พระเกี้ยวเร็วลูกนับ1 ถึง 10พร้อม1 9 10ตอนนี้เริ่มมีสีหน้าเจ็บปวดทรมาน พวกแกเคยคิดไหมว่าแกควรจะไปรำ จะไม่ต้องเจ็บตัวขนาดนี้ พวกนางในเขาก็สวยๆนี่
ไหมบอส บอสที่ไหน โอเคเข้าใจนะเรื่องน้องเดินนิดนึง เทพีซ้อม
โอ้ แหมผีบ้านผีเรือนรู้ตก
ไม่มีภาพใดจะประทับตราตรึง ไปกว่าภาพบ้านเมืองที่ร่มเย็นเป็นสุข
เทพีเตรียมนะคะ
ณสยามประเทศแห่งนี้ ธารน้ำพระทัยสายหนึ่ง
เจ๊หงเจ๊หง
ได้ทอดไหลไปทั่วทั้งผืนแผ่นดินมาเนิ่นนาน พวกเรานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จึงขอตั้งสัตย์ปฏิญาณมั่นว่า
ปิดเพลงก่อนปิดเพลงก่อน
เรา จะประพฤติตนประดุจน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์
เจ๊หงขา ดูเพลงด้วยค่ะเพลงมันไปแล้วค่ะยังไม่เข้ามาเลย
อ่ะข้างหน้าไปแล้วนั่งก่อนเดี๋ยวเราไปพักที่จริงๆต้องนั่งก็ต้องว่าเดี๋ยวนั่งก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราพักที่จริงกันตรงนู้นเราจะรู้ว่าเจออ้อมตรงไหนเนาะ นะครับ
ขออีกทีได้ป่ะขอเนี่ยขอชาติอย่างเดียวพอต้นไม้เงินต้นไม้ทองพอได้ละ
เออนั่งเลยครับนั่ง
ต้นไม้นั่งอย่างนี้ก่อนขอเข้ามาอีกรอบเข้ามา
นั่งสวยๆนั่ง แบบพี่ไปลูกนั่งแบบพี่ตั้งใจจะนั่งพี่เขาบอกให้นั่งปะไม่ได้บอกนั่งเปล่า โยนลงไปก่อนมากองไว้ก่อนอันนี้ก่อน พร้อมครับพร้อมไหมฮะพี่พร้อมไหม
ฉันเล่นเท้านิดนึงนะ
เวลาเดินเนี่ยเขย่าชันนะ เดี๋ยว
ไม่
นี่มันยังรออยู่
ยังไม่ออกเลย
อ๋อนี่ยังไม่เอาเพลงเหรอ
ไม่ต้องไปไกล
ต่อ
จากพระราชปณิธานการศึกษา ลูกจุฬาน้อมสานต่อ ภาพพระเกี้ยวระยิบระย
เพิ่มซาวนิดนึงครับขอได้ตรงนี้
ฟังดีๆนะ
90 ปีเรารับใช้ไทยทุกคน
เลิศจริง
ประมาณนี้ประมาณนี้
ไม่มีภาพใดจะประทับตราตรึงใจ
เทพีเตรียมตัวนะคะ
ไปกว่าภาพบ้านเมืองที่ร่มเย็นเป็นสุข ณ สยามประเทศแห่งนี้
เทพีเข้ามาต่อเลยเทพีเข้ามาต่อเลย
ธารน้ำพระทัยสายหนึ่งได้ทอดไหลไปทั่วทั้งผืนแผ่นดินมาเนิ่นนาน พวกเรานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อย่าลืมนะเทพีเข้ามา
จึงขอตั้งสัตย์ปฏิญาณว่า เราจะประพฤติตนประดุจน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์
ทีมสาวแสดงไม่เกี่ยวไม่ใช่เหรอ
น้อมตน
เริ่มช้า
ทูลเกล้าเป็นหนึ่งในน้ำพระทัยของพระองค์
ช้าช้าช้าพร้อมกันโอเค
เพื่อสร้างมวลประโยชน์นานับประการไปทั่วแผ่นดิน
น้องก้องช้าช้าลูก
เพื่อรักษา
กี่ปี950ไม่50พอเลย500
น้องดาวน้องดาวเตรียมตัวลูกน้องดาว
มาตุภูมิอันเป็นที่รักยิ่ง และเพื่อทดแทนพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อย่าเพิ่งลุกน้องดาว
พระมหากษัตริย์ผู้ทรงองค์ทรงใจไทยทั้งแผ่นดิน
โอเคน้องดาวเข้ามา น้องดาวเดินเข้ามา
ได้สมคุณค่าแห่งปีมหามงคล 90 ปีจุฬา 80 พรรษา
ดาวเดินเข้ามา
แผ่นดิน
โอเค ปึ๊บกลาง อย่าเพิ่ง คราวนี้เตรียมออกเตรียมออกอ่ะเตรียมออกสอนว่าไงอ่ะเตรียมออกน้องดาว อย่าเพิ่ง
ที่ปี2ถึงปี4อย่าเพิ่งคิดได้ที่เราฉากเดี๋ยวมาแย่งกัน
เปิบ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 อ่ะคราวนี้น้องก้อยลุกลูกทุกคนลุกทุกคนลุกเลยทุกคนลุกพอนางนกเดินผ่านแล้วเนี่ยอ่ะทุกคนลุกน้องก้อยเริ่มออก
พี่บอก
ไปเตรียมตัวออกอย่างนี้ปึ๊บน้องบอยตาม
เขาต้องรีบนิดนึงนะเพราะ ว่าเขาคิดคะแนนด้วยนะตอนเราออก
เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บไป อ่ะอีปิงไป
เอาสัตว์ฟาดมันเลยเอาบางเส้นฟาดหัวมันที่ออก
ค่ะ เมื่อกี้น้องดาวก็ได้พาเพื่อนๆไปชมขบวนกันมาแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปดูการทำกระทงกันนะคะ เพื่อนๆตามมาเลยค่ะ
ไฟลุกไฟลุกมันอยู่ทางโน้น
ตอนนี้เราก็อยู่ในลิฟต์กันนะคะ อย่า อย่าเอาลง
กำลังจะไป ที่ไหนดีโอ้อย่างมืดนะ
เฮ้ย
เรากำลังจะไป ดูเขาทำกระทงกันนะคะ ตอนนี้ตี 2แล้ว บรรยากาศค่อนข้างมืด วันลอยกระทงพระจันทร์เต็มดวง เริ่มมีแสงสว่างออกมา อุ้ย
หนูหอในค่ะ
อุ้ย
หนูหอในค่ะ
อ้าว มีคนแล้วค่ะ อ้าว ตี 2ยังใส่ชุด นักเรียนกันอยู่เลย เอ้ย นิสิต ไปดูกันดีกว่า บาย ตอนนี้ในห้องกระทงเป็นไงบ้างคะ
ห้องกระทงก็คุยกันบ้างทำกันบ้างสนุกดี
เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่มีแอร์
<laughs> ตอนนี้กี่โมง
ทุ่ม 25ละ
บอกเขาไปสิว่าตี 2ตี 2ตี 2
ตี 2
<laughs> โอเค ไปดูกันดีกว่า ได้นะ สวัสดีค่ะ bye bye หน่อยห้องกระทง นี่ค่ะมีซันตาคลอสอยู่ห้องกระทงด้วยซันตาคลอส
อย่างไร
มีซันตาคลอสอยู่ในห้องกระทงเลยค่ะ สังเกต เหนื่อยไหมคะ พี่ๆและเพื่อน
ไม่เหนื่อยอะสันตาคลอส
ๆทำกันมากี่ชั่วโมงแล้วคะ
ไม่เพิ่งทำเพิ่งทำ เพิ่งทำเมื่อกี้เองเพิ่งทำเมื่อกี้เอง
ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
ตี 2ค่ะ
ยังไม่เสร็จ ว่าคาดว่าเสร็จเมื่อไหร่คะ
ตี 5มั้ง
อ๋อ
คงจะเสร็จก่อนพรุ่งนี้เช้าค่ะ ยังไม่ได้
นี่
กล้วยเลยอ่ะ
พี่โจไม่อาบน้ำมา พี่โจไม่อาบน้ำมา3 วันแล้วใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่5 วัน
โอเค ตั้งใจทำงานกันต่อไป เดี๋ยวจะมาหาเรื่อยๆ
อ๋อคือทะลุได้ใช่ป่ะทำไมมันไม่แหลมมันทำไมเจ๊ทำอันนี้มันไม่เคยแหลมเลยอ่ะ
คือบองมันก็ทำ
แสดงว่าหนูไม่มีความสามารถทางด้านนี้
โอ้หนูหมดความสามารถในการทำให้มันแหลม
มันก็ต้องให้คนอื่นที่มีความสามารถทางด้านนี้ทำ
ยุ้ยทำให้มันแหลมได้ไหมจ๊ะอย่างเงี้ย
ตอนแรก
จะไม่
ค่ะนี่คือกระทงก่อนเสร็จนะคะ เห็นสภาพอย่างนี้
ไม่มีหยิบเองเลย
หลังเสร็จสวยแน่นอนค่ะ
ฮะเธอมาลองอีกหยิบเองเลยดีไหม
โอเคขอบคุณค่ะ
เหนื่อยไหมคะตอนทำ
อ๋อเหนื่อยไหมไม่ค่อยเหนื่อยนะช่วยๆกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็
เห็นแล้วเศร้า
หลอกมีใครเถียงอ๋อแบบ
มีคนหนีตอนตี 2
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เออก็ถามอะไรก็ได้
ทำอะไรหรอ
ซ่อมดอก
ทำ VCD ลอยกระทง ถามว่า กระทงคอนเซ็ปต์ปีนี้เป็นยังไง บ้าง
อะไรวะ 90 ปีทั่วล่าสงกรานต์
ราชัน
พ่อราชันเลยสักอย่างนี่แหละ
แล้วคิดว่ามันจะประสบความสำเร็จขนาดไหน
อุ้ยทำมาตั้ง16 ปี นี่เดี๋ยวพิเศษหรอก
แล้วเด็กปีนี้คิดว่าไงนะกอฟฟี่และป๊อปปี้ ปีนี้เป็นไงบ้างซันต้า
ก็โอเคนะก็
ว่าสู้ปีอื่นๆได้ไหม
ก็ไม่รู้สิแบบว่าตัดสินใจไม่ได้
นี่ไม่ใช่หนังโป๊
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ป๊อป
อ๋อตอนนี้กำลังแบบค่อยๆเก็บกำลัง
คัดดอกไม้
คัดดอกคัดกลีบดอกอะไรอย่างเงี้ยต้องละเอียดนิดนึง
คาดว่าคัดดอกนึงเสร็จกี่ชั่วโมง
ก็
นี่
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ท่าทางแล้ว
เรียนแล้วไงโปรแล้วก็ใช้มีเครื่องมือเนี่ยแบบว่าช่วยเยอะเลย
ฉีกไปตรงนะพอฉีก
หนึ่งป๊อปแล้วกอฟฟี่ของขวัญคริสต์มาสอยากได้อะไรคะ
ผู้ชาย
เสร็จเดียวกัน
พรุ่งนี้จะไปลอยกระทงกับใครคะ
หลายคน
ลอยกันสองคน
พี่โจ้อ่ะพี่โจ้ไปลอยกับใคร
พี่ก็คงกลับบ้านไปลอยกับครอบครัวค่ะ
พี่หวาคะ
ลอยใครดีละลอยออนไลน์ดีกว่าเนาะสวยๆ10 โมง
เจอกัน10 โมงห้องคอม
ลอยออนไลน์ พี่เขาชื่ออะไร
พี่สอง
ไม่เหรอ
พี่สอง ลอยกับใคร
มันดู
คือพรุ่งนี้พี่เก็บตัวจ้ะเขาจะเป็นโมเดลไกลล่า
จริงๆพี่ไปลอยไม่ได้เพราะว่ามีคิวเดินแบบ
ใครพี่โจ้
ที่มิลานแบบว่าน่ากลัวมาก
แบบว่าน่ากลัว
อ๋อไปมึงรู้คิว โอ้ยมันก็แค่ยืนเฉยๆจะดูคิวเฉยๆเวลา เอาไปยืน อ่ะเอากระทงให้พี่หยอย สวยๆอยู่ตรงกลางนั่นแหละ หยอยนะอยู่ตรงกลางหยอย เอาที่จะเข้าไปน้ำมันเสลี่ยง จ้าอุ้ย เดี๋ยว ลำโคมนะครับเดี๋ยวพี่จะให้ซ้อม ต่อกันเลยนะองค์หนึ่งองค์สององค์สามได้ไปเรื่อยนะเดี๋ยวเตรียมตัวนะ พี่หยอย เสลี่ยงไปเริ่มฝั่งโน้นสิครับเร็วครับวิ่ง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  ปลาทุกตัวระวังหงายท้องด้วย พร้อม บัวกอหน้านี้แหวกนิดนึงเพราะว่าพื้นที่มันไม่พอแหวกนิดนึงให้เพื่อนเขาเข้าก่อน พร้อมนะ เดี๋ยวชุดขอแทร็กหนึ่ง ตอนที่บอกว่าหากแต่สายน้ำอีกสายหนึ่งครับใครคุมอยู่ มีคนอยู่ไหมเอ่ย
กล่าว
โน่นหากแต่สายน้ำอีกสายหนึ่ง
แม่ของ คนน้อยใหญ่ ล่องลอยไปทั่วราชอาณาจักร จนสายน้ำทุกสายระยิบพรายไปด้วยแสงเทียนส่องสะท้อนความซาบซึ้งพระคุณ
เดี๋ยวฟังจังหวะที่ต้องเดินเข้านะ
ที่พระเนตรอาภรได้เมตตาปราณีแก่สรรพชีวิตทั้งปวง หากแต่สายน้ำอีกสายหนึ่ง
ที่รินไหล
ที่รินไหลชโลมหัวใจไทยทั่วล่ามานับ 6 ทศวรรษ
สู่หัวใจไทยทั่วล่ามานับ 6 ทศวรรษ
นั่นคือ ธารน้ำพระทัยในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สตรีผู้งดงามอันได้ชื่อว่า นางนพมาศจึงนับเป็นตัวแทนชาวไทยทุกคน
ยกจบยกจบ
ขอจุดลอยกระทงแห่งความจงรักภักดี
วางลอยกระทง
เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
เร็วไปลูกกระทงเร็วไปช้าๆไม่ต้องรีบขนาดนั้นเดินออกพอเขารอเสร็จก็เดินออกไม่ต้องรอ
ธารน้ำพระทัย แห่งฟ้าไตร กระทงแห่งความรักและความซาบซึ้ง
เข้ามาเลยลูกมาเร็วมาให้ไวตั้งมากระทงหลบให้นิดนึง
จามจุรีแตกกิ่งก้านให้ร่มเงาฉันใด พระราชกรณียกิจก็เอื้ออำนวยความร่มเย็นแก่ชาวไทยฉันนั้น ร้อยโครงการล้านดำริที่ทรงริเริ่ม ก็หลั่งไหลให้ความกินดีอยู่ดี มีกินมีใช้อย่างพอเพียง
มีกินมีใช้อย่างพอเพียง
และด้วยพระญาณทัศน์ที่กว้างไกล
พยานทัศน์ที่กว้างไกลแป๊บนึงนะฝนหลวงแป๊บนึงหยุดพอสก่อนครับพอส
จึงทรงมุ่งเน้นพัฒนา
แบบผู้เชียร์นะ ไม่ต้องดีใจที่มีข้าวอะไรอย่างเงี้ยอย่าสั่นแบบโอ้ข้าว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 ดูสิข้าวข้าวข้าวมันสั่นด้วย พร้อมนะครับ1 2 3มา
คอยติดตามตราบนั้น
มาเลยมาเลยวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามามีความสุขกับข้าว ดีใจมีข้าวกินด้วย
จามจุรีแตกกิ่งก้านให้ร่มเงาฉันใด
ฝนหลวงบินไป
พระราชกรณียกิจก็เอื้ออำนวยความร่มเย็นแก่ชาวไทยฉันนั้น
เร็วไปลูกเร็วไปนิดนึง
ร้อยโครงการล้านดำริที่ทรงริเริ่ม
แบ่งบีนิดนึงตรงนี้ตรงนั้นอย่างนี้
ก็หลั่งไหลให้ความกินดีอยู่ดี
มันจะมีโปรยเป็นในนั้นออกมา
มีกินมีใช้อย่างพอเพียง และด้วยพระญาณทัศน์ที่กว้างไกล
พยานทัศน์ที่กว้างไกลออกไปดีมาก
พระองค์
ไฟก็จะวิ่งเข้ามา
จึงทรงมุ่งเน้นพัฒนาคน
ว่าไป
ด้วยการพระราชทานโครงการที่ขัด
จบ เอาไปลูกวิ่งไปเลยลูกวิ่งกลับไป กังหันไหมเมียไม่ต้องพักก่อนได้หรือจะซ้อมเลยไหมเอาไงซ้อมปะ จะซ้อมเปล่า ซ้อมก็ได้อ่ะงั้นก็ไปยืนรอเลย พร้อมนับถึง10ทุกคนพร้อม1 9 10เร็วๆ สารศาสตร์เดินเข้ามา ซอยมาลูกซอยมาซอยมาลูกซอยมาเร็วๆซอยมาเร็วๆอย่าช้าลูกซอยมาเร็วดีมาก ไกลได้อีกนิดนึงเราตั้งไว้ดีเพราะพื้นที่จริงก็คงกว้างกว่านี้ พร้อมมา ต่อเลยต่อเลยเฮ้ยบัว
นับกระเบื้องบรร
บัว บัวต่อเลยลูกบัวต่อเลยบัวเร็วมาเร็วมาเร็วมาต่อเลยเร็ว
ไปสู่เลือดที่หล่อเลี้ยงผืนแผ่นดินไทยมาทุกยุคทุกสมัย ด้วยพระคุณแห่งสายน้ำอันล้ำค่าจึงทำให้ทุกวันเพ็ญเดือน 12เหล่านางนพมาศผู้งามสง่า จะช่วยจุดประกายแรงบันดาลใจ ให้ผู้คนน้อยใหญ่ ร่วมกันปักร้อยกระทง
pause ที่นี่ครับ pause
อย่างวิจิตรบรร
pause ครับ ทุกคนนิ่งไว้นะ นางนายแต่สายน้ำอีกสายหนึ่ง
นับเป็นตัวแทน ทั่วล่ามานับหกทศวรรษ
เดี๋ยวมันจะเข้าจังหวะนี้ฟังนะ
นั่นคือ ทานน้ำพระทัยในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
no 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 ก่อนหน้านี้
สตรีผู้งดงามอันได้ชื่อว่า
ก่อนหน้านี้ เดียวก่อนหน้านี้
นางนพมาศแรงมันไหลน้ำทุกสายระยิบพรายไปด้วยปากร้อยกระ
นี่แหละนี่แหละ
ทงเพื่อลอยไปทั่วราชอาณาจักร
เพื่อลอยไปทั่วราชอาณาจักร
จนสายน้ำทุกสายระยิบพรายไปด้วยแสงเทียนส่องสะท้อนความซาบซึ้งพระคุณที่พระแม่คงคาได้เมตตาปราณี
ได้เมตตาปราณีแก่สรรพชีวิตทั้งปวงเข้าเลย
แก่สรรพชีวิตทั้งปวง หากแต่สายน้ำอีกสายหนึ่งที่รินไหลชโลมหัวใจไทยทั่วล่ามานับหกทศวรรษ
เนี่ยอยากให้ปลาเข้าตรงนี้เลยอ่ะพอสนี่ครับพอสพอสพอส
นั่นคือ ทานน้ำพระทัยในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันปักร้อยกระทงอย่างวิจิตรบรรจง
พอสใส่ตา
เพื่อลอยไปทั่วราชอาณาจักร
ราชอาณาจักร
จนสายน้ำทุกสาย
สายน้ำทุกสาย
ระยิบพรายไปด้วยแสงเทียนส่องสะท้อนความซาบซึ้งพระคุณที่พระเมธคงคาได้เมตตาปราณีแก่สรรพชีวิตทั้งปวง
เข้าเลยป่ะ
หากแต่สายน้ำอีกสายหนึ่งที่รินไหลชโลมหัวใจไทยทั่วล่ามานับหกทศวรรษ
เข้าเลยปลา
นั่นคือ ทางน้ำพระทัยในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บัวเร็วกว่านี้ครับบัวจัดเร็วกว่านี้
สตรีผู้งดงามอันได้ชื่อว่า นางนพมาศจึงนับเป็นตัวแทน
พอก่อน มันเร็วกว่าที่คิดเยอะเลยอ่ะมันอาจต้องเข้า
กายแรงน้อย
เล้งอยู่ไหนเล้ง
ให้ทุกคนยิ่งใหญ่
เล้งมาหา
ร่วมกันถือกระทงอย่างวิจิตรบรรจงเพื่อลอยไปทั่ว
กลับมาที่คอกด้วย เล้งมาที่คอกด้วยเพื่อนรออยู่
จนสายน้ำทุกสายระยิบพรายไปด้วยแสงเทียนส่องสะท้อนความซาบซึ้งพระคุณ
นางในหนูยังอยู่เลยลูกตอนนี้ยังอยู่นะบางทีอยู่นะใช่ปะ
แก่สรรพชีวิตทั้งปวง
เข้า
หากแต่สายน้ำอีกสายหนึ่ง
เร็ว
ที่รินไหลชโลมหัวใจไทยทั่วล่ามานับหกทศวรรษ
ปลามา
นั่นคือ ทานน้ำพระทัยในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สตรีผู้งดงามอันได้ชื่อว่า นางนพมาศ จึงนับเป็นตัวแทนชาวไทยทุกคน น้อมจิตลอยกระทงความจงรักภักดี
ทุกอย่างมันเร็วไปหมดเลยอ่ะ มันเบียดไปนิดนึงเดี๋ยวขอจัดใหม่
เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ทานน้ำพระทัยได้หลั่งไหลไปจรดขอบฟ้าใด กระทงแห่งความรัก
ปลากลับหัว
และความซาบซึ้งใจ
ชั่วร้ายมาก
โอเคพร้อม
ก็จะลอยติดตามตราบนั้น
พอตัวเอง
อะไรจะพูดอะไร เอออาจจะใช่ พี่คิดว่าแล้วไปขอโทษดีกว่า
เดี๋ยวอันนี้นะ บัวยืน บัวผู้ดีครับจัดนิดนึง เหนื่อยหน่อยนะ สงสารนิดนึงขอโทษขอโทษ
สงสารน้องเสลี่ยงจังเลย
จ้าอีบนคนบนเสลี่ยงสวยที่สุด ดู
นั่นแหละฉันสงสารมัน
อีสุริยาจึงรุ่งเรืองกิจ
3 2 1
ขอหน่อย ดูว่าจะสวยงามขนาดไหน
ก็อยากถามอาจารย์ถึงความมั่นใจของปีนี้ค่ะว่า คิดว่าเราจะต้องชนะเป็นปีที่ 16
ก็ 15 มาแล้วก็อีกสักปีก็ไม่เป็นไรนะคะ 16เพราะว่าปีนี้ก็ดูขยันขันแข็งซ้อมกันอย่างดีค่ะ
ใช่ค่ะอาจารย์ยืนยัน
ชิวๆและชัวร์ๆว่าน่าจะได้
นางนกปีนี้สวยสู้ปีอาจารย์ได้ไหมคะ
สู้กูได้ไหม ขอกลับไปคิดคืนนี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มา
ขออย่าง
แสดงว่าอาจารย์เป็นนางนกปีอาจารย์
เป็นแม่นางนกอยู่แล้วค่ะ
โอเค ฝากอะไรถึงเด็กๆหน่อยค่ะ ฝากอะไรถึงเด็กๆหน่อยค่ะ
ก็ขอบคุณที่มาช่วยงานแล้วก็เดี๋ยวขอดูซ้อมใหญ่อีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นกำลังใจให้แล้วครูจะไปเป็นกรรมการตัดสินกระทงค่ะ
ให้ชนะนะคะ
ให้ชนะค่ะตัดสินที่ไรชนะทุกทีละเอียง
ขอบคุณค่ะ
ดีมากค่ะดีมาก
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือกอฟฟี่นะคะ คือว้าย ค่ะ
แนะนำตัวค่ะ
ชื่อกอฟฟี่อยู่อักษรศาสตร์ปี 1ค่ะ เอกอิตาเลียนค่ะ
เป็นอะไรในงานนี้คะ
ก็งานนี้ก็เหนื่อยมากเลยก็ พวกเราก็แบบเตรียมตัวมาเป็นเวลานานเลยนะคะ ก็หน้าที่ของกอฟฟี่ก็คือเป็นนางนกค่ะ
เป็นนางนก
แต่ว่าตอนหลังก็
เปลี่ยนเป็นดาว
แย่งไปก็เลยเป็นเงานางนกแทน
เงานางนก คิดว่าใครสวยกว่ากันคะระหว่างกอฟฟี่กับดาว
พวกเราสวยคนละแบบค่ะ
กอฟฟี่สวยยังไง
present
กอฟฟี่อยู่ในความมืดนะคะ แต่ก็แบบว่า ออกมาแทนนางนกได้ทุกสถานการณ์ แต่ดาวเขาก็รับหน้าไปละกัน คือเราก็ยกให้เขา
โอ้โห นางเอกค่ะนางเอกว่างั้น ถามสเปคหนุ่มในฝันเลยค่ะ
เลยผ่านนะคะคณะอะไรก็ได้ค่ะ แต่แบบว่าขอให้มีคุณสมบัติดังนี้
หนึ่ง
หนึ่ง ขาวกับกาแฟนะคะ สอง อะไรดีอ่ะ
บอกว่าจะเดินตามมา
มีความรู้ค่ะ มีความรู้ค่ะ เพราะว่ากาแฟต้องการผู้ชายที่ฉลาดปกป้องกาแฟได้ฉลาดกว่า
กว่า แล้วกาแฟฉลาดไหมคะ
ก็ไม่ฉลาดค่ะ ก็แค่เนี้ยค่ะ หน้าตาก็ไม่ต้องการมากก็แบบ เดือนคณะก็พอค่ะ
เดือนคณะก็พอในคณะมีบ้างหรือเปล่าคะ
เดือนคณะ ในคณะไม่มีค่ะ คือว่าในคณะก็เห็นกันหมดแล้วค่ะ ก็รู้จักกันดีถึงเนื้อถึงตัวกันแล้วค่ะ
พูดถึงเพื่อนๆ art men ในคณะหน่อยค่ะ arts men
อาร์สเมนนะคะก็คือเป็นตัวที่เข้าร่วมกันมาเป็นเวลานานค่ะ ก็สนิทกันดีค่ะ น่ารักค่ะ แม้จะมีบางคนที่ ไปหลุดโลกไปหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วก็งานพรุ่งนี้มีอะไรจะบอกคะคณะอื่นๆบอกคณะอื่นๆ
อยากได้ผัวค่ะ
<laughs> ทีแรงนะ สุดท้ายนี้ อยากได้อะไรเป็นของขวัญวันลอยกระทงคะ
อยากได้ผู้ชายค่ะ
เปิดรับสมัครแฟน
เปิดรับสมัครค่ะ 085-168-7257 ค่ะ
โอเคอำลากล้องค่ะ
ว้าว